เดี๋ยวมาดูวิธีสาธิตการใช้แจ๊บหยอดข้าวโพดกันนะคะ ข้อดีของการใช้แจ๊บก็คือสามารถทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ลดเวลาลดเวลาในการทำงานนะคะ แล้วก็สามารถลดคนในการหยอดข้าวโพดได้ ก็คือเราไม่ต้องมาก้มให้ปวดหลังนะคะ ใช้แจ๊บแล้วก็น้ำหนักเบาด้วย ระยะห่างระหว่างต้นตรงนี้ก็คือตำแหน่งต่อไปนะคะ ที่จะเราจะทำการหยอดหลุมต่อไประยะห่างระหว่างต้นก็คือ ยี่สิบห้าเซนติเมตร ก็คือข้าวโพดก็จะขึ้นระยะห่างระหว่างต้นก็คือจะเท่ากันทั้งแถวเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นสม่ำเสมอ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราโยกไปข้างหน้าการทำงานของแจ๊บจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเราโยกไปข้างหน้าปุ๊บแจ๊บจะอ้าปากแบบนี้ค่ะ เพื่อถ่างดินให้เป็นหลุมเนี่ยค่ะ เมล็ดก็จะร่วงลงหลุมไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงนะคะว่าเป็นยังไง ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่จะเตรียมปลูกแล้วก็ห้อยไว้ที่มือจับแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกษตรกรบางท่านจะทำเป็นกระป๋องห้อยคล้องคอหรือว่าจะทำผูกที่เอวก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้นะคะ วิธีใช้ก็คือจิ้มแจ๊บลงดินนะคะ ปลายแบบนี้ แล้วก็หยอด หยอด หยอดเมล็ดลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็โยกไปข้างหน้า แจ๊บก็จะถ่างดินแบบนี้ แล้วเมล็ดก็จะร่วงลงไป เสร็จแล้วเราก็มาหลุมถัดไปนะคะ จิ้มหยอด แล้วก็โยกไปข้างหน้า ปึ๊บ ลง แล้วหลุมต่อไป จิ้ม หยอด โยก แบบนี้คือการทำงานของแจ๊บนะคะ ก็คือใช้งานง่าย ทีนี้เราก็สามารถเดินเพิ่มสปีดได้เลย เราอยากได้เร็วแค่ไหนนะคะ เราก็จิ้มหยอดโยก จิ้มหยอดโยกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือการทำงานของแจ๊บนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจวิธีการทำงานของแจ๊บนะคะ สวัสดีค่ะ